ในช่วงกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เกมซีรีส์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็เยอะ เกมภาคต่อจากซีรีส์เก่าๆก็แยะ จำกัดวงแคบลงมาหน่อยในส่วนของเกมแนวแอคชั่น แอดเวนเจอร์ ต่อสู้ตะลุยด่านทั้งหลาย หนึ่งในองค์ประกอบของเกมแนวนี้ที่เราจะได้เห็นกันเกือบทุกเกมก็แน่นอนว่าเป็นอาวุธ ใช่ละครับ ในคลิปไม่เชิงจัดอันดับในคลิปนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอาวุธจากเกมกันอีกละ แต่ว่าความพิเศษของอาวุธพวกนี้ที่ยกมาพูดถึง พวกมันคืออาวุธที่มีความโดดเด่นที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา ความสามารถ เรื่องราวภูมิหลังของมัน ที่ทำให้อาวุธเหล่านี้กลายเป็นดั่งภาพจำที่เราจะสามารถหาได้จากเกมนั้นๆ สวัสดีครับผม Pao_Isara ในคลิปนี้คือ สิบสอง อาวุธสุด Iconic จากเกมที่ใครเห็นเป็นจำได้ มาเริ่มกันจาก crowbar หรือว่าชะแลงจากซีรีส์เกมที่นับภาคสามไม่เป็นสักทีอย่าง Half-Life สำหรับใครหลายๆคนที่เคยเล่นเกม Half-Life ก็อาจจะติดภาพจำอย่าง Gravity Gun ที่มีความสามารถในการเก็บหยิบจับโยนสิ่งของต่างๆภายในฉาก ทำให้ในยามคับขันเมื่อผู้เล่นกระสุนหมด Gravity Gun คือทางรอด แต่โดยส่วนตัวแม้ว่า Gravity Gun จะดีกว่า แต่ตัวผมกลับติดภาพจำเป็นชะแลงมากกว่าซะอย่างนั้น ว่าแต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ย้อนกลับไปในเกมภาคแรก หลังจากที่เอเลี่ยนหลุดเข้ามาภายใน Black Mesa อาวุธชิ้นแรกของกอร์ดอนฟรีแมนก็คือชะแลงนั่นเอง สำหรับในสถานการณ์คับขันที่กอร์ดอนเจอและเมื่อไม่มีปืนสักกระบอก ชะแลงกลับเป็นอาวุธที่ตอบโจทย์ต่อสถานการณ์ตรงหน้ามากที่สุด ที่ไม่ว่าจะเป็นการใช้มันต่อสู้กับศัตรู ใช้มันทำลายฝาท่อช่องระบายอากาศให้กอร์ดอนมุดตัวผ่านเข้าไปได้ หรือใช้มันในการเปิดทำลายกล่องไม้เพื่อเอากระสุนอุปกรณ์หรือว่ากล่องพยาบาล ก็นะ จะให้ยิงปืนทำลายกล่องเพื่อเอากระสุนมันก็ยังไงอยู่นอกจากนี้หลังจากที่คอมไบน์ยึดโลกและเกิดกลุ่มต่อต้าน เรื่องราวของกอร์ดอนฟรีแมนผู้รอดชีวิตออกมาจากแบล็กเมซาก่อนที่หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มันได้กลายเป็นตำนานและเรื่องราวแห่งความหวังสำหรับกลุ่มต่อต้าน รวมถึงยังมีการแต่งเติมเรื่องราวเล็กน้อยที่ว่าเขาสามารถรอดชีวิตออกมาได้โดยเพียงแค่ชะแลงอันเดียว นี่คือกอร์ดอนหรือคนเหล็กวะเนี่ย
Russ, what's the deal with the crowbar?
Oh, you mean Gordon Freeman's crowbar?
Yeah.
Oh, Alyx. He fought his way out of Black Mesa with nothing but that crowbar.
No way.
It's true. Well, it's true that that's what they say. You know, nobody knows for sure.
ต่อมาอันนี้จะไม่เชิงเป็นอาวุธ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของ Power Up ภายในเกม Fire Flower หรือว่าดอกไม้ไฟจากเกม Mario หลังจากที่ Mario ปรากฏตัวไปก่อนในเกม Donkey Kong ในช่วงต่อมาเขาก็ได้มีเกมของตัวเองอย่าง Super Mario Bros. ซึ่งเป็นเกมแนวแพลตฟอร์เมอร์ผ่านด่านอย่างที่เรารู้จักกัน แต่ว่านอกจากการวิ่งผ่านด่านทั่วไป ภายในเกมมันก็ยังคงมี Power Up ที่จะช่วยให้ Mario สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆต่อไปได้ โดยส่วนตัวผมว่าสำหรับเกมภาคแรกๆ Power Up ที่ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น Fire Flower จากการที่มันจะทำให้ตัวของมาริโอสามารถยิงลูกไฟเพื่อกำจัดศัตรูได้นั่นเอง ไม่ต้องเสี่ยงเข้าไปกระโดดทับใกล้ๆ เดี๋ยวเองเจอลูกไฟ sniper แต่เผื่อจะมีคนสงสัยว่าไอ้ Power Up ดาวหรือว่า Super Star มันจะไม่ดีกว่าเหรอ เพราะนอกจากมันจะทำให้มาริโอกลายเป็นอมตะชั่วครู่ เมื่อเดินไปชนศัตรู มันก็จะทำให้ศัตรูตายแทนที่จะเป็นมาริโอนั่นเอง ใช่ครับมันโหด แต่ว่าผมเคยเจอ moment แบบพลังหมดตอนจะพุ่งเข้าไปชนศัตรูพอดี เบรกหัวทิ่มกันเลยทีเดียว เพราะงั้นผมก็เลยรู้สึกว่า Fire Flower มันเป็นอะไรที่ safe กว่า และคนเล่นมาริโอก็น่าจะรู้จักกันดีด้วย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Power Up อันอื่นจะไม่ดีนะครับ อาวุธชิ้นต่อมา มีดแห่งกาลเวลาหรือว่า Dagger of Time จากซีรีส์ Prince of Persia Dagger of Time ก็ตามชื่อมันจะเป็นมีดที่ทำให้ผู้ถือครองมันสามารถควบคุมเวลาในรูปแบบต่างๆได้ ตั้งแต่การหยุดย้อนชะลอเวลาไปจนถึงการโกงความตายของตัวเอง แต่ว่าขีดจำกัดในการใช้พลังของมันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนทรายแห่งกาลเวลาที่เจ้าชายสามารถเก็บรวบรวมมาได้ทำให้ถึงแม้ว่า Dagger of Time จะเป็นอาวุธที่สามารถควบคุมกาลเวลาได้ แต่มันก็ไม่สามารถพาเธอกลับมาได้ ฮะ ตะกี้ไม่เกี่ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ แม้ว่าจะควบคุมกาลเวลาได้ แต่ด้วยปริมาณทรายแห่งกาลเวลาที่มีค่อนข้างจำกัด ทำให้การเลือกใช้พลังของมันแต่ละครั้งก็ควรจะคิดให้ดีเสียก่อน ซึ่งเจ้าชายแห่งเปอร์เซียจะใช้พลังของมันควบคู่ไปกับทักษะความสามารถของตัวเอง ในการฝ่าฟันอันตรายเพื่อกำจัดอาของเขาซึ่งเป็นผู้ทรยศลง
Only the dagger can unlock the sands of time. No!
ต่อมา Master Sword จากซีรีส์ Legend of Zelda ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของเทพีแห่งดาบไฮเลีย ตัวดาบถูกอาบด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ทำให้มีความสามารถในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และมีจิตวิญญาณของฟีผู้สิงสถิตอยู่ภายในดาบ ซึ่งมันจะคอยให้ความสนับสนุนและช่วยเหลือวีรบุรุษผู้ถูกเลือก ในการกำจัดกานอนเจ้าชายแห่งความมืดที่ได้กลับมาเกิดใหม่ในแต่ละยุคสมัย ซึ่ง Master Sword คืออาวุธชนิดเดียวที่จะสามารถกำจัดกานอนลงได้สำหรับผู้ที่เป็นแฟนเกม Legend of Zelda ก็คงจะรู้จักกับ Master Sword กันดี ที่ไม่ว่าจะเป็นอาวุธในตำนานหรือว่าเป็นอาวุธที่เทพที่สุดในหลายๆ ภาค นอกจากนี้ตัวดาบก็ยังคงเป็นที่รู้จักในหลายๆ ชื่อ ที่ไม่ว่าจะเป็น Blade of Evil's Bane Legendary Sword Sword of Legend Master Sword of Resurrection Sword that Seals the Darkness และ Sacred Sword แม้ว่าชื่อของมันจะโคตรเยอะ แต่ว่าโดยหลักๆ แล้วมันก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อของ Master Sword นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดยังมีใครอ่านคำว่า Sword เป็น Sword อยู่แล้วก็เดี๋ยวฮูกง่วงจะโกรธคุณ ต่อมาอันนี้ก็ไม่เชิงเป็นอาวุธ แต่ว่ามาเป็นชุดเกราะเลย Nanosuit จากซีรีส์เกม Crysis ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของเจคอบฮาร์กรีฟจากการขโมยเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวพันธุ์ปลาหมึกอย่างพวกเซฟทำให้พื้นฐานโดยหลักของ Nanosuit จะเต็มไปด้วย nanomachine ทำให้ตัวชุดเกราะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับผู้สวมใส่พลิกแพลงไปตามสถานการณ์ ที่ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพละกำลังทางกาย ความรวดเร็วว่องไว แปลงสภาพพื้นผิวของชุดเกราะให้สามารถกันกระสุนได้ รวมไปถึงทำการหักเหแสงที่ตกกระทบกับชุด จนทำให้ผู้สวมใส่สามารถพรางตัวและกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเป็น Nanosuit เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวชุดเกราะจะสามารถวิวัฒนาการจากการดูดซึมเนื้อเยื่อของพวกเซฟ รวมไปถึงสร้างยารักษาโรคระบาดที่พวกเซฟใช้เล่นงานมนุษย์ด้วย แต่ถึงแบบนั้นจากการที่ชุด Nanosuit เกิดการวิวัฒนาการและกลายพันธุ์ มันก็สามารถทำการเปลี่ยนสภาพและกลายเป็นหนึ่งเดียวกับผู้ที่สวมมันอยู่ได้ แบบที่มันได้ทำการเปลี่ยนสภาพของตัวเอกเกมภาคสองนั่นเอง ถ้าเกิดอยากรู้เนื้อเรื่องต่อก็ไปดูคลิปสรุปเนื้อเรื่องที่ผมทำไว้ได้นะ ต่อมา Buster Sword จาก Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด สำหรับเกม Final เจ็ด ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นภาคที่โด่งดังที่สุดในบรรดาซีรีส์ Final ได้แล้วมั้ง ที่ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับกราฟิกให้กลายมาเป็นภาพโพลีกอนสามมิติ ซึ่งล้ำมากในสมัยนั้น เนื้อเรื่องสุดกินใจและหักมุม และการโต้วาทีสุดถล่มทลายว่าใครกันแน่ที่เป็นนางเอกของภาค แต่ว่าก่อนจะไปกันไกลกว่านี้ก็กลับมาในส่วนของอาวุธประจำตัวของตัวเอกภาคนี้กันดีกว่า Buster Sword ดาบใหญ่ไซส์เท่าคน อาวุธประจำตัวของบักคลาวสไตรฟ์ที่มีจุดเด่นในเรื่องของใบดาบที่มีความยาวกว่า หก ฟุต ทำให้มันจึงเป็นอาวุธที่สามารถโจมตีระยะประชิดได้อย่างรุนแรง และด้วยลักษณะของใบดาบที่ก็มีความกว้างเท่าตัวคน ทำให้ในขณะเดียวกันมันก็สามารถใช้เป็นโล่เพื่อป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้ นอกจากนี้ตัวดาบก็ยังคงสามารถติดตั้ง materia เพื่อช่วยเพิ่มความสามารถในทางด้านอื่นๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์ การเพิ่มค่า status เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครที่สวมใส่มัน นอกจากนี้ภายในภาพยนตร์แอนิเมชัน Final Fantasy เจ็ด Advent Children คลาวจะเปลี่ยนอาวุธจาก Buster Sword เป็น Fusion Sword ซึ่งจะเป็นดาบหกเล่มที่สามารถนำมาประกอบกลายเป็นดาบใหญ่เล่มเดียวที่มีลักษณะคล้ายกับ Buster Sword นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดจากของเดิมล่ะเนาะ ต่อมา Energy Sword จากซีรีส์เกม Halo ว่าแต่ไอ้เป๋า ถ้าเกิดจะพูดถึงอาวุธพวกดาบพลังงานภายในเกมแบบเนี้ย Lightsaber หรือว่าดาบเลเซอร์จากซีรีส์ Star Wars จะไม่น่าจดจำกว่าหรือวะ อันนี้ผมมั่นใจเลยว่าระหว่าง Lightsaber กับ Energy Sword คนส่วนใหญ่จะรู้จัก Lightsaber มากกว่าแน่นอน แต่ว่าสำหรับซีรีส์ Star Wars จะเริ่มโด่งดังมาจากการเป็นภาพยนตร์มาก่อน ทำให้ต้นกำเนิดของ Lightsaber จะไม่ได้มาจากเกม ทำให้มันจึงกลายเป็นข้อยกเว้นสำหรับหัวข้อในคลิปนี้ โอเค กลับมาที่ Energy Sword สำหรับมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์แซงไฮลี่ Energy Sword จะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกมอบให้กับนักรบระดับสูง ที่ผ่านการพิสูจน์ว่ามีความสามารถมากพอที่จะใช้งานมัน รวมถึงมันยังคงเป็นอาวุธที่มีความอันตรายเป็นอันดับต้นๆของตัวเกม ถ้าเกิดศัตรูตัวไหนถือ Energy Sword เข้าประชิดตัวผู้เล่นได้แล้วก็เตรียมตัวกับจุดเซฟ เพราะว่าความแรงของมันสามารถกำจัดผู้เล่นได้โดยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวแม้ว่าเกราะของผู้เล่นจะเต็มอยู่ก็ตาม ต่อมา Mark ทู Lancer Assault Rifle จากซีรีส์เกม Gears of War ในตอนแรก Lancer จะเป็นเพียงแค่ Assault Rifle ที่ติดดาบปลายปืน รวมไปถึงยังสามารถบรรจุกระสุนได้ค่อนข้างน้อย และเมื่อพวกโลคัสปรากฏตัวขึ้น ปืน Lancer ก็ไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะต่อกรกับพวกโลคัส จนกระทั่งศาสตราจารย์อาดัมโจนาธอนฟินิกซ์พ่อของมาคัสตัวเอกเกมสามภาคแรกทำการยกเครื่องออกแบบปืนรุ่นใหม่ให้มีความแม่นยำมากขึ้น บรรจุกระสุนได้มากขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับพลังในการยิงที่ลดลง แต่ที่เด่นที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเลื่อยปลายปืน ที่สามารถผ่าร่างของศัตรูขาดเป็นสองท่อนได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดว่าใครกลัวเสียงเลื่อยจาก Resident Evil สี่ รับรองว่าผู้เล่นจะหายกลัวจากเสียงเลื่อยแน่นอน เพราะว่าจะไปกลัวอย่างอื่นแทนเอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าศัตรูนี่แหละที่จะต้องกลัวแทนเรา ต่อมา Hidden Blade จากซีรีส์เกม Assassin's Creed อาวุธประจำตัวของเหล่าสมาชิกภาคีมือสังหาร โดยหลักๆ มันจะถูกออกแบบให้สามารถชักและเก็บใบมีดไว้ภายในปลอกแขน นอกจากนี้ดีไซน์ของ Hidden Blade ในแต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างกันออกไปตามช่วงเวลาและยุคสมัย รวมไปถึงมีการติดตั้งลูกเล่นและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ตามที่เจ้าของมันต้องการ ที่ไม่ว่าจะเป็นปืน ใบมีดตะขอ มีดที่สามารถถอดประกอบจากตัว Hidden Blade เอง หน้าไม้ขนาดเล็ก รวมไปถึงเชือกสลิงที่ช่วยให้ไต่ตึกสูงได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่บอกไปว่ามันถูกสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อการลอบสังหาร แต่สำหรับใน Assassin's Creed Valhalla ก็ดันมีคนอินดี้ เห็นว่าตัว Hidden Blade มันเท่แล้วก็เจ๋งสุดๆ เจ้าตัวก็เลยใส่โชว์มันโจ่งแจ้งซะอย่างนั้น อ่ะ เอาที่พี่สบายใจ
I like it.
ต่อมา บี เอฟ จี ไนน์ เทาซันด์ จากซีรีส์เกม Doom ปืนโคตรใหญ่ประจำเกมที่แฟนเกมก็มักจะเรียกกันติดปากว่า Big Fucking Gun ดีไซน์ของตัวปืนจะมีความแตกต่างกันออกไปตามแต่ละภาค แต่สิ่งที่มีเหมือนกันก็คืออานุภาพในการทำลายล้าง ที่สามารถกวาดกองทัพปีศาจราบเป็นหน้ากลองได้ด้วยการยิงเพียงแค่ครั้งเดียว ทำให้มันจึงกลายเป็นอาวุธที่มีความโหดแรงแซงทางโค้งมากที่สุดภายในซีรีส์เกม Doom แล้วก็ภายในเกมภาค Eternal บี เอฟ จี ไนน์ เทาซันด์ ธรรมดาว่าโหดแล้ว มันยังคงได้รับการอัปเกรดให้กลายเป็น บี เอฟ จี สิบ เทาซันด์ ปืนใหญ่ต่อต้านปีศาจยานที่มีพลังทำลายล้างมากพอจะระเบิดผิวของดาวอังคารให้เป็นจุน แกจะทำดาวอังคารเป็นรูแบบนั้นไม่ได้ แล้วไงใครแคร์
Disable the safety protocols?
ต่อมา Plasma Cutter จากซีรีส์ Dead Space แต่เดิม Plasma Cutter จะถูกออกแบบมาไว้สำหรับการขุดเจาะเหมืองแร่ ไม่ก็ถูกใช้สำหรับผ่าตัดในทางการแพทย์ ความสามารถของมันจะเป็นการยิงคลื่นพลังงานพลาสมา พร้อมกับมีการติดตั้งไฟบอกตำแหน่ง สาม ดวงไว้ที่บริเวณด้านหน้าของมัน เพื่อให้คนที่ใช้สามารถมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะใช้งานมันได้ตรงตามตำแหน่งที่ต้องการ แต่เมื่อเหล่าเนโครมอร์ฟปรากฏตัวขึ้น Plasma Cutter กลับเป็นหนึ่งในอาวุธที่สามารถพึ่งพาได้มากที่สุดในการกำจัดพวกมัน โดยหลักๆ การจะกำจัดเนโครมอร์ฟให้หมดสภาพ จะไม่ใช่การยิงหัวของมันเหมือนกับซอมบี้เกมอื่นๆ แต่จะเป็นการตัดอวัยวะอย่างพวกเขี้ยว แขนหรือว่าขาของพวกมัน ดังนั้นอาวุธที่ใช้ได้ดีในเรื่องของการตัดอย่าง Plasma Cutter จึงเป็นทางออกสำหรับเรื่องนี้ และกลายมาเป็นอาวุธชิ้นแรกให้กับตัวเอกของเกมอย่างไอแซค คลาร์กนั่นเอง และอาวุธชิ้นสุดท้าย ดาบโซ่ Blade of Chaos จากซีรีส์ God of Boy ล้อเล่นนะ God of War ว่ากันว่ามันจะไม่ใช่ God of War เลยถ้าไม่มีดาบโซ่ เพราะว่าภายในเกม God of War ตั้งแต่เกมภาคแรกจนภาคล่าสุด Blade of Chaos ก็ยังคงเป็นอาวุธประจำกายของเครโทส ตัวเอกของเกมผู้เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ในตอนแรกสุด Blade of Chaos ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของเอริสผู้เป็น God of War คนก่อน ตัวดาบได้มีการดูดซึมเปลวเพลิง และปลดปล่อยมันออกมาทุกครั้งที่เครโทสทำการโจมตี ตัวดาบจะถูกติดเอาไว้กับโซ่ และสามารถยืดออกไปได้เพื่อเพิ่มระยะการฟัน ทำให้ใครก็ตามที่ใช้งานมันก็จะสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างพลิ้วไหวนั่นเอง โซ่ของตัวดาบจะถูกนาบติดกับท่อนแขนของผู้ที่ถือครองมัน เป็นดังสัญลักษณ์ของการให้คำสาบานแก่เทพเจ้าแห่งสงคราม และจะสามารถถูกถอดออกได้ก็ต่อเมื่อ God of War จะเป็นคนถอดมันออกด้วยตัวเอง ไม่ก็ช่วงเวลาการรับใช้ God of War ของผู้ที่ถือครองมันสิ้นสุดลง แต่เมื่อเอริสได้ตายลงและเครโทสยังคงเป็นผู้ถือครองมัน ทำให้เขาสามารถถอดหรือว่าสวมโซ่ของมันเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ หลังจากที่เครโทสได้เดินทางมายังดินแดนปกรณ์นำนอส เขาได้ซ่อน Blade of Chaos เอาไว้ภายในบ้านของตัวเอง พร้อมกับหวังว่าเขาจะไม่ต้องนำมันมาใช้อีก แต่ในช่วงต่อมาเมื่อลูกชายของเครโทสอย่างอาเทรียสได้ล้มป่วยลง วัตถุดิบเพียงชนิดเดียวที่สามารถนำมาทำยารักษาอาการป่วยให้กับอาเทรียสจะอยู่ภายในนรกเยือกแข็งอย่างเฮลไฮม์ที่ซึ่งอาวุธปัจจุบันของเครโทสอย่างขวานน้ำแข็งลีเวียธาน Axe จะใช้ไม่ได้ผลกับศัตรูที่อาศัยอยู่ภายในทำให้เครโทสจำเป็นต้องหยิบ Blade of Chaos ออกมาใช้อีกครั้งนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบสอง อาวุธสุด Iconic จากเกมที่ใครเห็นเป็นจำได้ ท่านผู้ชมชอบอาวุธจากเกมชิ้นไหนกันบ้าง หรือว่ามีชิ้นไหนที่อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับ และสุดท้ายในคลิปนี้ผม Pao_Isara ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
You cannot change. You will always be a monster.
I know. But I am your monster no longer.